ตอนที่ผมทำออนไลน์ ผมเป็นหนี้ก้อนแรกครับที่ เจ็ดพัน บาท ซึ่งตอนนั้นผมไม่มีความรู้เรื่องของการทำธุรกิจเลย แล้วก็ลงทุนไปเลยนะครับ คิดว่าน่าจะขายของได้ ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมขายสติกเกอร์ ตัวสติกเกอร์ไลน์เนี่ยแหละ แล้วก็เล่นในยุคแรกๆเลยตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด คิดว่าโอเคนะมันน่าจะขายได้ดูแววแล้วดูทรงแล้ว เพราะว่าดาราเริ่มมาเล่นแล้ว ก็เลย กดไปแบบเต็ม max เลยครับ เจ็ดพัน เพราะคิดว่าเดี๋ยวคนก็ต้องมาซื้อก็จะได้จ่ายได้ ก็จะได้แบบมีเงินหมุนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ได้กำไรมา แต่ผิดคาดครับ เพราะว่าหนึ่งคือผมไม่ได้มีข้อมูลในการที่จะ research เลยว่ากลุ่มลูกค้าผมคือใคร แล้วผมจะไปขายที่ไหน พอถึงเดือนนะครับ พอถึงรอบบิลของบัตรเครดิตที่ผมกดเข้าไป ก็กลายเป็นว่าจ่ายขั้นต่ำ เพราะว่าไม่มีเงินที่จะจ่ายเต็ม พอนี่แหละครับ มันคือหายนะแรกเลย พอเริ่มจ่ายขั้นต่ำปุ๊บเนี่ย มันจะเริ่มมีดอกเบี้ย คราวนี้เนี่ยมันกลายเป็นยอดขายที่มันมาไม่ได้ มาไม่ถึง ในการจ่ายในเดือนถัดไปอีก มันจะทบไปเรื่อยๆครับ แล้วมันจะยิ่งน่ากลัวไปเรื่อยๆ จากเริ่ม เจ็ดพัน เนี่ย มันถูกบวกขึ้นไปเป็นหลักหมื่น แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเลยครับ เพราะตอนนั้นไม่มีความรู้จริงๆ เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะเตือนนะครับ เวลาที่เราอยากจะลงทุนอะไรบางอย่าง เราอยากให้ศึกษาว่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือใคร กลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยที่เขาจะซื้อเนี่ย มีใครที่คิดว่าจะซื้อบ้าง ควรที่จะทำ research ควรที่จะมีข้อมูลบางอย่างเอาไว้ก่อน และควรที่จะมีทุนด้วยที่สำคัญ เพราะว่าเนี่ยผมไม่ได้มีทุนเลยใช้บัตรเครดิตไป ลงทุน พอมันพังมามันเจ๊งมานะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าโดนทับไปอีก หาเงินจ่ายดอกอีก เหนื่อยมากๆนะครับ ในยุคนั้น ซึ่งมันยังไม่มีอินเทอร์เน็ตที่แบบว่าเราจะไปจ่ายธนาคารแล้วกดจาก ตัวแอปพลิเคชันเลยแล้วก็จ่ายเลย ต้องเดินไปแบงก์ตลอดเลยครับ สมัยก่อนนะ เสร็จแล้วเนี่ยกว่าจะพลิกกลับมาคืนได้นะครับ ก็คือผมต้องไปศึกษาเรื่องการตลาด ต้องไปยอมเรียนนะครับ ยอมยอมเรียนยอมลงทุนเพื่อให้รู้ว่าเราจะแก้ไขปัญหายังไงจน สามารถที่จะปิดหนี้ตรงนี้ออกไปได้นะครับ ก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันครับ แต่ที่สำคัญคือควรที่มีความรู้หรือไปถามคนที่เขาเคยผ่านเหตุการณ์มาก่อนแล้วเนี่ยแหละ อันนี้คือตัวที่สำคัญมากๆเลย อยากให้ อยากให้ลองดูนะครับ อยากให้เรียนเพื่อให้รู้ว่า หลักการทำงานมันทำยังไง มี คนที่เคยผ่านมาก่อนแล้วเขาเจออะไรบ้าง อย่างที่สองก็คือต้องมี connection แล้วก็ต้องดูสำรวจตลาด แล้วก็ดูว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันอยู่กันในกระแสไหม ถ้าไม่ได้อยู่นะครับ ก็อย่าไปฝืนมัน ไม่อย่างนั้นก็จะจมอย่างเงี้ยครับ แล้วก็คิดอะไรไม่ออก เวลาที่เราเป็นหนี้เราจะคิดอะไรไม่ออกเลยนะครับ ไม่เหมือนกับเราเคลียร์หนี้หมดแล้ว แล้วเรามีเงินเก็บเนี่ยจะคิดงานใหม่ๆออกมาได้ เราจะทำนู่นนี่นั่นออกมาได้เต็มไปหมดเลย ดังนั้นนะครับ ลองศึกษาก่อนที่จะมาเป็นหนี้ ผมเอา use case ที่ตัวเองเกิดขึ้นนะครับ มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนได้เห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดยังไง ยังไงก็ ไม่อยากให้ใครเป็นแบบที่ผมเป็นนะก็เลยเอามาแชร์เรื่องนี้ ฝากไว้ประมาณนี้เลยครับแต่ถ้าอยากจะติดตามเรื่องราวต่างๆนะครับที่มันเกิดขึ้นจริงนะครับก็กดติดตามได้เลยทุกช่องทางได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็มีเท่านี้เลยขอบคุณครับ